ทำไมเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ คนเรามักจะถามหาประกัน แปลกจริงหนอ ทำไมเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ คนเรามักจะถามหาประกัน เรามารู้กันนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรกันบ้าง ที่คนเรามักจะถามหาประกัน เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ เรามาดูกันนะครับว่าสิ่งแรกที่คนจะมัก ถามหาประกัน เมื่อเกิดเหตุการณ์ 1. รถชนกัน อุบัติเหตุรถชนกันนะครับ คนเรามักจะถามหาประกันอันดับแรก มีประกันไหม ประกันที่ไหนอย่างไร เท่าไหร่ เคลมได้หรือไม่นะครับ คนเราเมื่อเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุรถชนกัน มักจะถามหา ประกัน เป็นอันดับแรกนะครับ เรามาดูข้อ 2 ต่อนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์เจ็บป่วยไม่สบายนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล จะมีคำถามว่า ทำประกันไหม ค่ารักษาค่าห้องเท่าไหร่ นะครับ เรามาดูตัวสุดท้ายนะครับ สิ่งที่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ คนเรามักจะถามหาประกัน นั่นก็คือกรณีเสียชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย มักจะถามหา ญาติของผู้เสียชีวิตว่ามีประกันชีวิตไหม ทำประกันชีวิตวงเงินเท่าไหร่ ทำกับใครบริษัทไหน แล้วตัวแทนมาหาแล้วหรือยัง ดังนั้นแล้วเมื่อเรารู้ว่า เหตุการณ์ทั้ง3อย่างนี้ ถ้าเกิดขึ้นกับตัวเราหรือญาติพี่น้องเรา ต้องมีคนถามอย่างแน่นอนว่ามีประกันไหม ทำประกันไว้เท่าไหร่ที่ไหนอย่างไร ดังนั้นแล้วเราควรรีบทำประกันตั้งแต่วันนี้และเดี๋ยวนี้ สินค้า ประกันเป็นสินค้าที่ รอก่อนรอเดี๋ยวไม่ได้ เพราะว่า เราไม่รู้ว่า เหตุการณ์ข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราบ้าง ดังนั้นแล้วควรตัดสินใจ ตั้งแต่วันนี้และเดี๋ยวนี้นะครับ ขอบคุณครับ